สวัสดีครับพบกันเองนะครับ วันนี้ผมได้พระมาใหม่นะครับ ได้พระมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ครับผมเลยเอามาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ครับมาดูองค์แรกกันเลยครับ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับ ครับ ออกที่วัดพระศรี รัตนมหาธาตุนะครับพิษณุโลกนะครับมองนี้นะครับ ครับผมดูด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นพระนเรศวรมหาราชนะครับ พระผู้กอบกู้ประ กอบกู้ประชาธิปไตยนะครับ พระนเรศวรมหาราชนะครับทั้งหลัง สวยครับสภาพเดิมๆครับสวยนะครับ นี่ครับสภาพนี้สวยนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้นะครับ สวยมากนะครับตรงนี้ นะครับดูชัดๆนะครับใกล้ๆเลยนะครับ โอ้นี่สวยนะครับ รุ่นสองห้านะครับรุ่นนี้รุ่นสองห้านะครับผม สวยครับผม ครับไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ ครับ องค์นี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม จะเป็นท้าว ทัตตรัตน์ครับผมด้านด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นท้าวทัตตรัตน์ นะครับ ด้านข้างนะครับจะเขียนว่า ท้าวกุเวนครับผมท้าวกุเวนนะครับด้านข้างนะครับ ครับเสียนนี่นะครับ แล้วก็ดู นี่ครับอีกด้านหนึ่งครับ ท้าววิรุณปักนะครับนี่ครับ ครับเป็นเสียนนี้นะครับ ท้าววิรุณปัก ส่วนด้านนี้นะครับเป็นท้าว วิรุณหกนะครับ วิรุณหกนะครับ ครับสี่เสียนครับ ท้าวเวสสุวรรณสี่เสียนเลยนะครับ สวยครับตรงนี้นะครับ ครบในองค์เดียวนะครับครบสี่องค์ไปในไปในองค์เดียวนะครับ นี่ครับสวยนะครับ หน้าตาสวยนะครับนี่ สุดยอดครับองค์นี้นะครับสุดยอดเลยครับ มีครบสี่เสียนครบทุกพระองค์เลยนะครับ อ่า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ ครบหมดเลยนะครับ ข้างล่างไม่ได้เขียนอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ท้าวทัตตรัตน์นะครับ ครับผมไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดพระธาตุพนมนะครับ ข้างหลังจะเป็นพระธาตุพนมครับ แต่ไม่ได้เขียนอะไรนะครับไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรนะครับ น่าจะเป็นของวัดพระธาตุพนมนะครับ สวยนะครับตรงนี้ กระไหลทองครับ กระไหลเนื้อทองแดงครับกระไหลทองแดงนะครับ สวยครับองค์นี้สวยครับ สวยมากนะครับดูใกล้นะครับสวย ไม่รู้พศไหนนะครับวัดพระธาตุพนมนะครับ สุดยอดครับองค์นี้ครับ เป็นปางนาคปกนะครับ เจ็ดเสียนครับเจ็ดเสียน เอาไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์นี้เป็น ยอดภูกระดึงครับเขียนไว้นะครับยอดภูกระดึง โอ้เนื้อเนื้อสวยครับเนื้อเนื้อนี่เนื้อสวยนะครับ นี่ครับสวยนะครับ นี่ครับวัดศรีทัศน์ครับวัดศรีทัศน์อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ อยู่บนเขาภูกระดึงเนี่ยนะครับ นี่ครับสวยนะครับโอ้นี่สวยเนื้อสวยนะครับ เนื้อนวะโลหะหรือเปล่าไม่รู้นะ สวยสวยเป็นพระกิ่งครับพิมพ์พระกิ่งนะครับ เดี๋ยวดูให้ชัดๆนะครับ นี่ครับสวยนะครับ หลังยันนะครับหลังยัน ครับผมครับไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ วัดไร่ขิง สวยครับองค์นี้สวยโอ้เนี่ยสวยครับ นี่สวยมากเลยครับตรงนี้ ข้างหลังจะเขียนว่าพุทโธนะครับ รุ่นสร้างสะพานครับวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐมพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้านะครับ สวยครับองค์นี้สวย สภาพเดิมๆนะครับ สุดยอดนะครับตรงนี้ ลวดลายสวยนะครับก็แกะสลัก เลยเป็นพระหล่อครับสงสัยน่าจะเป็นพระหล่อนะครับ พระหล่อนะครับ อืมสวยครับผมนี่สวย ดูให้ชัดครับผม ครับวันนี้ ได้พระใหม่มาสี่ห้าองค์ครับ ครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ